ที่มีนัดกับน้องๆไปหาที่ห้องครับ
เฮ้ยเป็นไร
ได้เจอพี่เป็นไงบ้างอยากรู้
พี่เป็ดน่ารัก
สบายมากเธอเยี่ยมเอาอีกเอาอีกเธอ คบกันกี่เดือนแล้วคบกันคือเป็นแฟนใช่ไหมเรายังไม่ได้ขอกันเป็นแฟนนะแต่ก็ไม่ใช่คนคุยนะ โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับ ทุกคนครับพอดีว่าสภาพอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับทุกคนขี้ตายังติดอยู่เลยพอดีว่าวันเนี้ย <laughs> พอดีวันนี้ที่มีนัดกับน้องๆ <laughs> และไม่ใช่นัดธรรมดาไปหาที่ห้องครับ พอดีว่าน้องแอร์เนี่ยเขาเพิ่งแบบทำห้องเสร็จครับเพิ่งแบบเช่าหออะไรเสร็จเรียบร้อยอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าจะไปเยี่ยมเยียนหน่อยครับทุกคนหอคนรักเราอ่ะเราก็อยากจะรู้เขาว่าเนี่ยเขาใช้ชีวิตการเป็นอยู่ยังไงอะไรเทียนไขหรือตะไบอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เวลา 10:06 น.ครับแล้วถ้าเกิดจำเวลาไม่ผิดเนี่ยน้องเขาเนี่ยจะมีเรียนออนไลน์ครับตอนเที่ยงซึ่งผมเนี่ยจะมีเวลา2ชั่วโมงเดี๋ยวขอตัวอาบน้ำก่อนละกันและเดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องของน้องแอร์จะเป็นยังไงขอตัวอาบน้ำแป๊บ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็ทำการอาบน้ำแปรงฟันถูสบู่ถูดงถูเสร็จแล้วเรียบร้อยครับทุกคนแต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันพิเศษครับทุกคนเป็นวันที่ผมเนี่ยจะไปห้องน้องแอร์ครั้งแรกเราก็ต้องแบบเสริมลงเสริมหล่อก็หน่อยไหมจะไปแบบโซมๆมันก็ไม่ได้ถูกไหมครับทุกคน เดี๋ยวผมขอล้างหน้ากับเจ้านี่ก่อนครับทุกคนนี่เลยครับ foreo luna 3 เดี๋ยวรีบล้างหน้าก่อนผมไม่อยากไปสายครับทุกคนอึ๊บ อึ๊บ ครับอึ๊บอึ๊บขอเสริมหล่อก่อนทุกคนครับคือผมอยากจะบอกว่าเจ้า foreo luna 3 เนี่ยดีมากเลยครับทุกคนรู้ไหมมันดียังไงมันคือนวัตกรรมการดูแลผิวที่ให้สัมผัสที่อ่อนโยนครับและสามารถขจัดสิ่งสกปรกไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันหรือแบบไขมันส่วนเกินบนใบหน้าเนี่ยให้แบบสะอาดหมดจดภายใน1นาทีครับทุกคนเพราะเจ้า foreo luna 3 เนี่ยครับทุกคนมันมีระบบ T-Sonic Pulsation ที่สามารถเลือกระดับการสั่นได้ถึง16ระดับครับทุกคนใช้งานดีมากครับเร็วแถมสะอาดด้วยมาเดี๋ยวเรามาล้างหน้ากันเดี๋ยวทำให้ดูเนี่ยครับทุกคนง่ายๆครับอย่างแค่กดตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็สั่นเลยครับสั่นแล้ว ไม่ต้องห่วงไฟช็อตนะครับอันนี้มันกันน้ำนี่ครับล้างหน้าเลยครับทุกคนเราต้องรอๆหน่อยจะไปหาสาวครั้งแรกทั้งที คือเนี่ยผมใช้มาสักพักแล้วนะครับทุกคนแต่สำหรับคนที่แบบซื้อมาใหม่หรือใช้ครั้งแรกเนี่ยต้องโหลดแอปมาก่อนครับทุกคนแอป foreo เพื่อที่แบบเชื่อมต่อเจ้า foreo luna 3 เนี่ยกับโทรศัพท์ครับเพื่อที่แบบใช้เจ้าเนี่ยผ่านบลูทูธทุกคนเสร็จแล้วครับทุกคนง่ายๆแป๊บเดียวเห็นไหม เป็นไงครับน้องๆพี่หล่อยัง ไอเป็ดมึงก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่ารู้จะของนิดนึงคือเจ้า foreo luna 3 เนี่ยครับทุกคนมันยังมีอีกระบบหนึ่งครับระบบนวดกระชับหน้าขอนวดก่อนครับทุกคนหน้าจะได้ไม่บวมเมื่อคืนเนี่ยกินมาม่าตอนกลางคืนครับหน้าเลยบวมนิดนึง นวดไปครับทุกคนนวดไปแล้วนวดไปครับนวดไปครับจะได้หล่อๆโอเค นวดเสร็จก็ขอทาบำรุงหน่อยละกันจะได้หล่อๆ เนี่ยครับทุกคนใช้เครื่องเนี่ยนวดครับทุกคนให้แบบบำรุงมันซึมเข้าไปในผิว โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเสริมลงเสริมหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับรู้สึกมั่นใจในตัวเองขึ้นมากเลยครับทุกคนคือตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าหน้าสะอาดมากครับและยิ่งเมื่อกี้ได้นวดเนี่ยยิ่งรู้สึกดีครับทุกคนแล้วก็นะครับถ้าใครสนใจเจ้า foreo luna 3 เนี่ยไปลองหาซื้อกันได้แล้วกันคือดีมากครับหลังจากที่ผมเริ่มใช้เจ้าเนี่ยหน้าผมก็ใสขึ้นมากเลยครับทุกคนแล้วใช้งานไม่ยากครับทุกคนเนี่ยมันจะมีที่ชาร์จตรงนี้เห็นไหมคือชาร์จครั้งนึงเนี่ยใช้ได้ถึง650 ครั้งครับทุกคนไปลองหาซื้อกันได้นะจ๊ะไปครับทุกคนตอนนี้เราก็หล่อเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปเป่าผมแล้วก็ขับรถไปหาน้องแอร์กันเจอกันไงแม่ย่อย โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็มาถึงหน้าหอน้องแอร์เรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ไม่ได้มามือเปล่าครับทุกคนผมมีอาหารมาให้น้องแอร์ครับเรียน เรียนออนไลน์เหนื่อยๆใช่ไหมซื้อของกงของกินมาให้แล้วก็ซื้อนี่มาให้ครับทุกคนอันนี้ไม่ได้ขนมนะครับทุกคนเป็นถังขยะผมซื้อถังขยะมาให้น้องเขาพอดีว่าน้องเขาบ่นกับผมครับว่าหอใหม่เนี่ยยังไม่มีถังขยะผมก็เลยแบบสั่งจากเว็บมาให้เขาเดี๋ยวโทรหาน้องแอร์ก่อนบอกว่าถึงแล้วให้น้องเขาลงมารับตื่นเต้นว่ะ <laughs> มาห้องหญิงครั้งแรกเกิดมาไม่เคยมาห้องหญิงเลยอะครับน้องๆฮัลโหลครับหนูพี่มาหาหนูอะครับพี่ซื้อของมาฝาก
อยู่ไหนอะ
อยู่ตอนนี้อยู่ข้างล่างหอแล้วครับได้ครับเร็วๆเลยเธอเขาปวดขี้โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวรอน้องแอร์ลงมารับครับเจอกันเดี๋ยวไปหาน้องแอร์กันไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ <laughs> พี่ซื้อของมาให้เฮ้ยดูเดี๋ยวก่อนปวดขี้
ทำไมต้องมาขี้ห้องเขาด้วยอ่ะ
ปวดขี้เดี๋ยวเขาเจิมเดี๋ยวเหมือนหมามันต้องแบบฉี่รอรถใช่ป่ะเดี๋ยวเขาเจิมโถส้วมเลยก่อน
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปมีคนอยู่
เชโอเคครับผมทุกคนเสียงดังได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเฮ้ย เฮ้ยห้องเขา
เขาอยากรู้อย่างหนึ่งเว้ยคือเป็นหอหญิงอ่ะเขาสามารถขึ้นมาได้ปะ
เออ ขึ้นได้แต่ว่าต้องฝากบัตรเอาไว้
เมื่อกี้ฝากไปแล้วก็คือค้างได้เลยเหรอ
ไม่ได้ห้ามค้าง
แล้วพี่อยู่ได้ถึงกี่โมง
5 โมง
5 โมงกูต้องกลับแล้วเหรอ
ใช่
แล้วถ้าแบบผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงอยู่ได้ตลอด
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
เรียนออนไลน์แค่นี้
อะไรนะ
เน็ตเข้าไม่ได้ เต้งแชร์เน็ตให้หน่อย
อ๋อเรียนออนไลน์อยู่แล้วก็ให้กูแชร์เน็ตให้อ้าวแล้วปกติหนูเรียนยังไง
ใช่เอ๊ะจะใช้เน็ต
แชร์เน็ตจากโทรศัพท์เหรอ
ใช่เพราะว่ายังไม่ได้เชื่อม Wi-Fi ที่นี่
อ๋อเพิ่งมาอยู่ยังทำอะไรไม่เสร็จใช่ไหมน่าสงสารจังวะแชร์แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวหอกันหอนักศึกษาเอ้ยเธอเรียนไปเลยเดี๋ยวเขาจัดการเองครูสมศรีเหรอ
ดูสมอน
สมอนอะไรสมอน4,000 บาทป่ะ
อะไรเหรอ
บอกครูเงียบๆหน่อยได้ป่ะ เด็กกำลังเรียนออนไลน์ครับทุกคนอันนี้เป็นหอแบบใกล้ๆมหาลัยมกรุงเทพนะครับราคาเท่าไหร่เธอบอกได้ป่ะ
4,500
นี่ครับผมทุกคนเดี๋ยวนี้รีวิวเผื่อแบบมีน้องผู้หญิงคนไหนแบบจะมาเรียนมกรุงเทพแล้วแบบอยากรู้ว่าหอเป็นไงไงอะไรเงี้ยเฮ้ยห้องสวยนะห้องแบบน่ารักนะมาถึงห้องนี้มีอะไรบ้าง
มีโต๊ะมีเก้าอี้
หอเก้าอี้มีเตียงตู้เสื้อผ้าตู้เย็น
มีตู้เสื้อผ้าอันเนี้ย ใช่ต้องเช่า
หอมีตู้เย็นให้แต่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับประมาณ200หอค่อนข้างดีนะครับทุกคนหอแบบโอเคเลยอ่ะไม่แย่นะครับทุกคนแล้วก็ดูห้องน้ำที่ห้องน้ำผมเพิ่งเจิมไปสภาพห้องน้ำนะครับทุกคนเป็นห้องน้ำทั่วไปนะครับแล้วก็มีระเบียงครับมีวิวด้วยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
ดูวิวครับวิวอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับทุกคนน่าจะเป็นมอกรุงเทพนะเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้น่าเป็นมอกรุงเทพนะแล้วนี่คือแบบเพิ่งมาอยู่ใช่ไหมจัดยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ให้พี่ช่วยจัด
แล้วนี่คือการเรียนออนไลน์อยู่ครับทุกคนไหนดูหน้าครูหน่อยดิเฮ้ย
ไม่ได้อะ
ไม่คือเขาอยากรู้ว่าเรียนออนไลน์มันเรียนยังไงเธอเดี๋ยวเธอเรียนไปเลยเดี๋ยวเขาขอกินข้าวก่อน
เฮ้ยเขาขอกินด้วย
เธอก็เรียนไปก่อน
เขาเหรอ
ของเขาแซลมอน
เขาอยากกินด้วยอ่ะ
กินเขาเปล่า
อี
แหมมาองมาอีมีกล้องอ่ะอีเธอเรียนไปดิเขาจะกินข้าว
เฮ้ยของชอบเลยอ่ะเขาฟ้องครูแน่
เราเปิดกล้องนี่อยากเห็นหน้าครูนี่พี่ซื้อนี่มาให้คุณบอกเลยห้องเดินแสงสวยปะเขาอยู่ได้ปะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเขาปลอมเป็นทอมไม่ใช่ตอนจะแลกบัตรยามไม่ให้แลกนะยามคิดว่าเป็นทอมเออจริง
บอกไม่ทำ ว้าว
เออ
ยังไงเดี๋ยวหนูก็กินอยู่ดีแหละ
นี่เขาซื้อนี่มาให้ถังขยะ
อะไร ถังขยะเหรอสีชมพู
เอ้าก็เธอบอกชอบสีชมพู
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ใหญ่นะครับทุกคนลองดู ใหญ่อยู่อะที่ซื้อมาให้เธอ
แค่ปลาแซลมอน
ค่าเทอมพอเปล่ายิ้มยิ้ม ยำกุ้งสดเธออันนี้น้ำปลาร้าครับทุกคนโอ้โหเธอไม่ได้เรียนไปดีเดี๋ยวสมศรีดาดูนะอันนี้แซลมอนอันนี้น้ำปลาร้า
กินด้วย อยากกินอ่ะ เอ้ยนี่อะไรหรอ
หมูสามชั้นปลาร้า เธอเรียนไหมนี่เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวน้องๆก็ด่าพี่เป็ดทำให้พี่แอมไม่ตั้งใจเรียนทุกคนดูนี่สามชั้นดูเห็นติ่งๆเลยอะ ว้าว
เฮ้ยเธอเหลือแซลมอนไว้ให้เขาเหรอ เต็ง
แช่ตู้เย็นก่อน เฮ้ยเธอ
ยังไม่ได้ตัก เฮ้ยมันจะเข้าปากอยู่แล้วอะ
เรียนก่อน เรียนก่อนเรีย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 น เฮ้ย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  เออจริงไม่ไหว น้ำหน่อย เขาฆ่านะเขานี่นะเขาปาดคอนะทุกคนนะขอน้ำขอน้ำ
เอาดิเอาดิเอาเลยก็เก็บหมดเลย
ขอเอ้ย
หมดแล้วมีขวดเดียว
ไม่ขอห้องข้างนะ
เต็ง เธอว่างใช่ปะช่วยประกอบไอ้นี่หน่อยดิประกอบให้หน่อย
เขามาเขาต้องทำให้ด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าเธอมาใช้ส้วมห้องเขาแล้วก็มากินของห้องเขาเธอก็ได้ยินว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูได้
อยู่บ้านตั้งแต่นี้ดูหน่อย
ปันหัว
ควายมันควาย โอเคครับก็ มาครับทุกคนเดี๋ยวพี่เนี่ยจะโชว์ให้น้องเห็นว่าคนอย่างพี่เป็ดเนี่ยถ้าตั้งใจทำอะไรทำได้หมดครับนี่คือหน้าตาชั้นวางครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาประกอบวิธีประกอบนะทุกคนไม่ยากใช้นี่ครับทุกคน
หัวนมเหรอ
หัวใจเลย
สบายจัง เธอเหนื่อยไหม Exercise 2 ไหนอะไม่เห็นได้เลยเตงแค่หมุนน็อตแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย
เริ่มมันใจแล้ว ปวดไอ้งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งข้างหูกู
เขาเหนื่อยเขาไปนั่งพักก่อน
เอาโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวผมขอประกอบไปนี่ก่อนแล้วกันกินสบายใจเฉิมดูกระดิกขา
ก็เขาเหนื่อยอ่ะเขาดูเธอต่อแล้วเขาเหนื่อย
โอเคครับทุกคนก็ออกของแป๊บ
โอเคค่ะทุกคนแล้วก็ให้กำลังใจพี่เป็ดกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวแอร์จะไปเรียนก่อนนะ เฮ้ยเขาจะเรียน
อันไหนตั้งใจเรียนดิเขาอยากคุยกับเพื่อนๆเธอมีเพื่อนๆเธอปะ
ได้ เธอไปต่อเขาจะเรียนไปเร็วนู่น
ใช้กูเป็นหมูเป็นหมาช้างม้าวัวควายหมั่นไส้ว่ะเฮ้ยเธอเขาไม่ไหวแล้วนะเขากำหมัดแล้วนะ
น้ำปลาร้าอร่อย กำดิ
ต่อก่อน โอเคครับทุกคนก็
เสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วเย้
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการต่อโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วแกะไมโครเวฟอีกโอ้ตายกูชีวิตกู
หนักมากเลย
ตายตอนนี้เราก็ได้ทำการจัดของให้น้องแอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับก็โอเคใช้งานได้
เฮ้ยที่นอนเขา
เตียงนอนสบายว่ะ ไอ้นี่เก็บไว้ทำอะไรเธอ
เผื่อใครเข้ามาจะได้แทง
<laughs> อย่างโหดนะคะน้องๆเธอครับ
ครับ
ปวดขาจังเลยเด็กๆด้วยนะโอ้ยนางพี่อ่ะ สรรเสริญพี่กันซะหนูเขาปวดหลังอะนวดได้ปะเธอขอแบบมีเดียมแรนะ โอ้ยเธอสุดยอดเดี๋ยวพี่ให้ทิปน้อง
จริงเหรอ
เดี๋ยวพี่ให้ทิปนวดแบบดีๆเลย สบายมากเธอเยี่ยมเอาอีกเอาอีกเธอ
ใช่ปะ
เธอเฮ้ยน้องๆถามกันนะแบบเฮ้ยพี่เป็ดพี่แอร์ครับเจอกันได้ไงอะไรเงี้ยบอกดิ
ชอบเขาใช่ปะ
อะไรหนูเหรออะไรได้เจอพี่เป็นไงบ้างอยากรู้
พี่เป็ดน่ารัก
พี่ต่างจากในคลิปปะ
ไม่ต่าง
เธอต้องพูดดิที่เป็ดตัวจริงหล่อมากเฟี้ยวมากเธอ
อ๋อ <laughs> เออพี่เป็ดตัวจริงโคตรเท่เลย
ดีเอาอีกเธอเอาอีก
เดินมาหาใช่ป่ะนึกว่าโอปป้า
ธรรมดาใครๆก็ว่างั้นในหนู
ใครบอกว่า
<laughs> โอเคครับทุกคนก็คือเมื่อกี้นี้ครับถ่ายคลิปอยู่ดีแบตหมดคือหนูเชื่อป่ะผมต้องคิดอ่ะเอ้ยอยู่ดีปิดกล้องมาทำแล้ว
แบตหมด
แบตหมดครับทุกคนและตอนนี้ผมก็แบบขับมาเอาแบตเรียบร้อยแล้วแล้วก็เรากำลังจะไปกินข้าวกันเดี๋ยวพี่พาไปกินร้านประจำอาหารญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยวขอตัวขับไปร้านข้าวแป๊บหนึ่งครับขอแบบเจอกันแบบวัยรุ่นภูเก็ตอ่ะไหน
เจอกันพี่น้อง
<laughs> ไว้แรงนี่เจอกันครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนี่ร้านนี้อ่ะเผื่อคนถามโฮชิเขาไม่ได้จ่ายกูจ่ายเองครับ
มันติดอ่ะ
โอ้แค่นี้เองอ่ะเจ๊ยะเจ๊ยะอ่ะเดี๋ยวถ่ายดูอาหารนี่อาหารเป็นอูนิครับทุกคนเฮ้ยหนูเนี่ยของหนูอันนี้
ของเขา ไม่เอานี่ของเขาหมดเลย
เธอกินขิงไปของแอร์เป็นนี่ครับทงคัตสึใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้อร่อยมาก
เขา
อันนี้ก็อร่อยอันนี้มันปูครับข้าว
เอาของเขาอันนี้
ของเขา ขอซัดนี่กันแล้วกัน กินกับสาหร่ายเธอ
ทำให้หนูกินเหรอ
ไม่กินมือเขาไปด้วยเลย Very good มาระหว่างที่เรากินข้าวกันมีอะไรมาถาม คือเมื่อกี้เนี่ยผมได้ตั้งคำถามใน IG ครับว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวจะทำ Q&A กับน้องแอร์มีอะไรถามมาเลย แล้วก็มีคนถามมาเยอะมาก เดี๋ยวเรามาเล่น Q&A กันคำถามแรกครับ ความรู้สึกเจอกันครั้งแรก
ตื่นเต้น
จะตื่นเต้นยังไง
อ่ะก็น่ารักพี่เป็ดใจดี อ่ะแล้วของหนูอ่ะ
ความรู้สึกผมนะตอนที่ผมเจอน้องครั้งแรกคือเราเจอที่สนามบินครับ ลงสนามบินมาปุ๊บน้องแอร์เนี่ยได้สร้างแบบความทรงจำให้กับผมเลยครับ
ความทรงจำที่ดอนเมืองอะนะ
ใช่คือตอนเจอกันใช่ไหมเราก็ไปเอากระเป๋า
อืม
แล้วก็เอากระเป๋าขึ้นรถแล้วพอทำอะไรเสร็จเนี่ยก็ขับรถออกจากดอนเมือง
อืม
คือขับออกมาแล้วนะขับออกจากสนามบินแล้วขับออกมาไม่ถึง1 นาทีครับทักไอแพดกูอยู่ไหนนี่ไอแพดกูอยู่ไหนนี่ภาษาใต้อะลืม iPad อยู่สนามบินต้องวนรถกลับไปอีกวุ่นวายมากครับทุกคนเพราะว่าต้องไปทำเรื่องหอด้วยเยอะแยะวันแรกก็บอกเลยว่าประทับใจแล้ว
เขาน่ารักปะ
น่ารักดีมีแค่น่ารักกว่าหนูอีกอ่ะพี่ยังจำคำแรกได้เลยไอแพดกูอยู่นี่ไอแพดนะ
เธอก็ไม่ได้พูดอย่างนั้น
พี่เป็ดนะ พี่เป็ดไอแพดอะพี่เป็ดอะคำถามที่สองคบกันกี่เดือนแล้วคบกันคือเป็นแฟนใช่ไหมเรายังไม่ได้ขอกันเป็นแฟนเนาะแต่ก็ไม่ใช่คนคุยนะ
ไม่คือตอนแรกก็คิดว่าแบบว่าไม่ได้มีสถานะแบบต้องขอคบอะไรมาเนี้ย
เอาแบบคุยจริงจังน่าจะประมาณ4 เดือนมั้ง
กี่เดือน
4 เดือนคือคุยแบบจริงจังครับตอนแรกอะยังไม่ค่อยครับเพราะว่าฟอร์มมันเยอะฟอร์มมันหนา
พี่เป็ดเล่นตัวค่ะเคลียร์เด็กในสต็อกอยู่2 เดือน
ประมาณ2 เดือนที่แบบคุยแบบจริงจังแบบจริงจังสุดๆอะพักเบรกครับแซลมอนเอาจริง Very good นี่ครับทุกคนอาหารมาโอ้โหขอบคุณครับอ่ะคำถามต่อไปครับทำไมถึงตัดสินใจคบกัน
คุยไปเรื่อยๆอ่ะก็เริ่มรู้ว่าเหมือนพี่อ่ะจริงจังยิ้มอะไรอ่ะ
เอาพูดดิเขาพูดดิ
พี่ยิ้มอะไรอ่ะแล้วแอร์ก็เลยแบบรู้สึกว่าก็จะจริงจัง
อะไรทำให้แบบรู้สึกอย่างนั้น
ก็ไม่รู้อ่ะก็แบบคุยไปเรื่อยๆแล้วแบบก็เขาเชื่อคนง่าย
เหรอ อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวคนหลอกผมไม่เคยหลอกผมไม่เคยหลอกอะไรเลยผมคนดี
แอร์นี่แหละหลอกพี่เบสนะ
เด็กสมัยนี้เด็กมันแสบทุกคนผมบอกเลยอ่ะคำถามต่อไปชอบส่วนไหนของแอร์ที่มองแล้วสะดุดตาเป็นพิเศษ โอ้
เฮ้ย
จริงผมชอบที่น้องเขาผมชอบไลฟ์สไตล์น้องเขาครับแล้วก็แบบหน้าตาน้องเขาแหละอันดับแรกนะครับแต่สิ่งที่ทำให้แบบผมจริงจังกับน้องเขาจริงเนี่ยคือตอนแบบได้เริ่มลองคุยอะไรเงี้ยเริ่มแบบรู้จักไลฟ์สไตล์น้องเขาคือน้องเขาเป็นคนแบบเป็นเด็กคนหนึ่งอะไม่ได้แบบมีพิษมีภัยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ผมชอบครับมันเป็นเด็กเกรียนคนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบอยู่ด้วยแล้วมีความสุขแค่นั้นครับผม ก็หนูเกรียนอะคุยกันประมาณ3 วันแรกน้องเขาเรียกผมครับไอ้เต้าสุยน้อยไอ้เต้าสุยน้อยไอ้คำว่าไอ้สุยเนี่ยมันเป็นภาษาจีนครับแปลว่าควาย
มาจากคำว่าสุยหนิว
แปลว่ามาจากสุยหนิวใช่ไหมแปลว่าแบบไอ้ควายอะไรเงี้ยไอ้เต้าสุยก็แบบไอ้ควายอะไรเงี้ยแล้วคือผมอ่ะก็ไม่รู้ว่าไอ้สุยเนี่ยคืออะไรที่น้องเขาเรียกผมอ่ะมันมีคำว่าไอ้เต้าไงกูก็คิดว่าแบบเฮ้ยเป็นศัพท์แบบน่ารักน่ารักแบบไอ้เต้าหมีไอ้เต้านู่นไอ้เต้านี่อะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามันคือความหมายที่ดีแล้วทั้งวันมันก็เรียกกูว่าไอ้สุยไอ้สุยไอ้สุยกูก็มีความสุขเฮ้ยน้องเขาไม่มีใจวะ
ใช่ใช่
ผมไป search คืออยากรู้ความหมายไงแม่งขึ้นว่าสุยหนิวมันขึ้นรูปควายไว้ทุกคนผมก็แบบคือยังไม่ชัวร์ว่าเป็นควายยังเชื่ออยู่ครับว่ามันคือคำที่ดี
เออใช่ค่ะก็ยังเรียกต่อ
ใช่เพราะมันยังเรียกต่อจนผมโพสใน story IG ไอ้สุยคืออะไรมีคนใจดีประมาณ100 คนครับตอบมาเต็มเลยควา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 ยตัวดอกเรียกไอ้ควายมาตั้งนานนะครับผมเลยประทับใจต่อไปครับของขวัญที่ให้แอร์ล่าสุดคืออะไรถังขยะครับล่าสุดก็ให้ไปถังขยะ
ขยะ
ค่ะต่อไปครับแอร์แต่งตัวเซ็กซี่พี่เป็ดจะว่าไหมคิดว่าไม่ว่าไม่ได้แบบเฮ้ยมึงห้ามใส่นะไม่ได้ว่าครับแต่ว่าก็ใส่กางเกงซับหน่อย
อ๋อ
เสื้ออะไรเงี้ยก็แบบอย่าให้แบบเกินไปแบบไม่ใช่แบบมึงแบบโอ้โหแหวกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคิดว่าไม่ว่าครับแต่ว่าก็ให้แบบพอดีพอดีอ่ะต่อไปเป็นคำถามยอดฮิตคนถามเยอะมากเลยอายุห่างกันกี่ปีคะอยู่โดนจับคุณครูไพบูลย์ปะเนี่ยจริง อยู่โดนจับคุณครูไพบูลย์ปะเนี่ย
เธอจะตามรอยครูไพบูลย์เหรอ
เหมือนครูไพบูลย์ปะเนี่ย9 ปีครับ9 ปีไม่พ่อแม่เขาก็ห่างกันเยอะคำถามต่อไปครับบอกรักกันวิธีไหนบ่อยสุด
อะไรก็บอกรักไง
ก็ โลกรักอะไรอะก็รักอะไรอะ
ก็พี่ก็ไอ้นี่อ่ะพี่ก็ลกลักอ่ะ
พี่ไม่ได้โลกพี่เหรอแบบเอ้ยบอกรัก วิธีบอกรักของเราเหรอบอกรักไงก็โชว์น้องเขาไปหน่อย กูจะเขินไหมวะ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ต่อไปครับทุกคนเป็นคำถามสุดท้ายแล้วถามว่าพี่เป็ดเลิกเจ้าชู้ได้ไหมครับพี่เจ้าชู้ไหม
ไม่ถ้าเป็ดไม่เจ้าชู้ ถ้าเป็ดไม่เจ้าชู้
เดี๋ยวมันก็มีคนคอมเมนต์จับไม่ได้เองหรือเปล่านี่นั่นเอ้ยคือหลายคนอาจจะไม่รู้นะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นโซเชียลจับโทรศัพท์น้อยมากถ้าจับเนี่ย
เออเล่นเกม
80% จะเล่นเกมไอจงไอจีก็ไม่เข้าเลยครับดูนะมันเช็คตลอดครับเฮ้ยยอดพอขึ้นเหรอไปพอใครมาพอใครมา
แม่ตัวเองก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละพอแอร์ฟอร์ใครเพิ่มไปคนนึงใช่ไหมพี่เบลก็จะแบบว่าใครว่าผู้หญิงผู้ชาย
พอใครพอใคร ครับทุกคนก็เท่านี้ประมาณสำหรับคลิปนี้ไว้แบบถ้าอยากให้เราสองคนทำอะไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันนี่น้องชื่อศักดิ์บอกว่าพี่แอร์โดดบันจี้จัมป์บอกบันจี้จัมป์ที่แบบ
อ๋อความสูงเหรอกะ
กล้าป่ะ พูดกล้าไปคนนึงก็บอกให้ทำนะ
เธอกลัวไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ทำผมไม่ทำผมไม่เล่น
เอา ต้องเอาหน่อยแล้วแหละ
<laughs> บือครับบือถือว่าไม่ได้พูดครับทุกคนก็ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้พอกันก็เดี๋ยวขอตัวกินข้าวแล้วก็แบบเดี๋ยวไปส่งน้องเขาแล้วสุดท้ายนี้ไม่ว่ามาเจอสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบาย <laughs>
โอ๊ยปิด